ดูจอไม่ใช่ดูใจ ดูนานไประวังตาล้า
หือออปป้ามันหล่อจริงๆโอ้โหโจรโจร ยังจับไม่ได้อีกนะป่านนี้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้สวัสดีวันจันทร์เลย นี่ โอ้โห ลูกยายออนจะไปเที่ยวต่างประเทศฝากซื้อของด้วยนะยายออน หุยออปป้าระวังค่ะมันแอบอยู่ข้างหลังเอ้าจับโจรได้แล้วเหรอเนี่ยโจรสมัยนี้นี่ หุยยายออนจะไปต่างประเทศแกอย่าลืมซื้อของฝากมาให้ฉันด้วยนะ
นี่ยายแจนข้าวเครื่องเดี๋ยวจะกินไหมตั้งแต่มาเนี่ยฉันเห็นแกจ้องจอตั้งนานนานแล้วข้าวเครื่องเย็นหมดแล้ว
ก็ซีรีส์มันสนุกอ่ะแล้วเนี่ยดูซิคุยกับเพื่อนค้างอยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อนยายออนฝากซื้อของด้วยนะ โอ้ย
แล้วเป็นไรอ่ะ
ตามันมองมัวมัวเห็นไม่ค่อยชัดอ่ะ
นั่นไงเพราะว่าแกจ้องจอนานเกินไประวังตาจะบอดนะ
โหยแกก็พูดเกินไปอ่ะ
ก็ฉันเตือนเพราะเป็นห่วงอย่าจ้องนานแล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อป่ะ
เปล่านี่มีอะไรเหรอ
ฝากร้านหน่อยฉันจะไปธุระธนาคารได้ไหม
โอ้ยได้เลยเดี๋ยวฉันนั่งดูซีรีส์รออยู่ที่นี่แหละ
ขอบใจมากเลยไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
หืมออปป้าน่ารักจริงๆจุ๊บจุ๊บหุยโจรพวกหลายพวกนี้นี่ก็ยากหุย
เจ๊แจน
ใครเนี่ย
อ้าวดูสิดู
อาจารย์คงเดช
<laughs> ใช่แล้วข้าเอง
วันนี้จะมาหลอกขายอะไรล่ะ
เอ้ยอาชีพเก่าข้าเลิกแล้วนะเว้ยตอนนี้ข้าทำธุรกิจส่วนตัวเว้ยเกี่ยวกับตัวเลขซะด้วย
อย่าบอกนะว่าเล่นหุ้น
ขายลอตเตอรี่
โอ้โห ขายลอตเตอรี่แต่งหล่อขนาดนี้นะนะ
เอามันก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือกันหน่อยแล้วเว้ยว่าแต่ว่าอยากได้เลขอะไรล่ะเอ็งบอกได้เลยนะ
ไหนไหนไหนดูดิ
เป็นอะไรไปล่ะ
ตามันมัวมองไม่ค่อยชัดเลยอะปวดหัวด้วยเนี่ยหรือว่าจะเป็นเหมือนอย่างที่ยายเนียนบอกอะฉันจะตาบอดแล้วเหรอเนี่ยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเว้ยข้าว่าอาการแบบนี้เป็นเพราะว่าเอ็งจ้องจอนานไปหรือเปล่า
แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ข้าเห็นโทรศัพท์วางอยู่บนโต๊ะตั้งหลายเครื่องเนี่ย นี่แต่ว่าต้องตกใจนะอาการแบบนี้เขาเรียกว่าตาล้าวิธีแก้ไขไม่ยากเชื่อข้าข้าเคยไปฟังหมอเขาพูดมา
เราทำไงอ่ะ
ดวงตาก็เหมือนกับอวัยวะอื่นๆที่มีการเสื่อมไปตามอายุ เมื่ออายุมากขึ้น ประสาทสัมผัสในการมองเห็นจะลดลง โดยเฉพาะในเวลากลางคืน หรือในที่ที่มีแสงสว่างน้อย เลนส์ตาจะขุ่นขึ้น ทำให้ความสามารถในการมองเห็นลดลง รวมถึงมีความเสี่ยงของการเป็นต้อหิน หรือจอตาเสื่อมเพิ่มขึ้นตามวัย นอกจากนี้ผู้สูงอายุบางคนอาจมีอาการสายตายาวร่วมด้วย ทำให้ไม่สามารถมองตัวหนังสือเล็กๆในระยะใกล้ได้ดี ต้องใช้แว่นช่วย เช่น การอ่านในโทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันเราใช้โทรศัพท์มือถือเป็นประจำทั้งการพิมพ์ข้อความ ดูหนัง ดูละคร ดูข่าวสารต่างๆ ซึ่งผลเสียการจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ตติดต่อกันเป็นเวลานาน ส่งผลให้เกิดภาวะตาล้า มีอาการตาพร่ามัว มองเห็นไม่ชัด ปวดตา เคืองตา ตาสู้แสงไม่ได้ บางรายอาจปวดกระบอกตา หรือปวดศีรษะร่วมด้วย การดูแลรักษาดวงตาที่ดีที่สุด คือการพักผ่อน นอนหลับให้เพียงพอ ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ปลา ผักต่างๆ เป็นประจำ และในผู้สูงอายุควรเข้ารับการตรวจตาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง
อย่างนี้ตาฉันก็ไม่บอดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วแค่ตาล้าเท่านั้นต่อไปเอ็งก็อย่าจ้องจอให้มันนานจนเกินไปพักสายตาบ้างนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินอาหารที่มันบำรุงสายตาเช่นผักบุ้งผักคะน้าบ้าง
ค่อยโล่งอกหน่อย
แล้วตกลงเอ็งเลือกเลขได้หรือยัง
เดี๋ยวฉันดูก่อนนะ ฉันว่าตาฉันมันยังมัวมัวอยู่อ่ะเนี่ยแสดงว่าเป็นลางไม่ดีว่าฉันจะต้องไม่ถูกแน่เลยฉันยังไม่เอาล่ะวันเนี้ย
ไม่เอาก็ไม่บอกไปหาคนอื่นก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมพักสายตาล่ะรู้ไหม
จ้ะพักสายตาดีกว่าแบบนี้ นี่
กว่าจะเสร็จธุระขอบใจมากนะยายแจนที่ดูแลร้านให้อ่ะฮะ ข้าวก็ยังอยู่อย่างเดิมยังไม่ได้กินเลย ยายแจนนี่แกตาบอดจริงๆเหรอเนี่ยนั่นไงฉันเตือนแกแล้วไหมล่ะ
อุ้ยตาบงตาบอดอะไรฉันพักผ่อนสายตา มันก็เลยเผลอหลับไปอ่ะ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
แกเป็นห่วงฉันจริงๆเหรอถ้าฉันตาบอดจริงๆอ่ะฉันมาขออาศัยข้าวแกกินฟรีตลอดชีวิตได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทุกวันนี้แกก็ไม่ค่อยได้จ่ายฉันอยู่แล้วติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน จำเลย
อืมน่ะนะ อย่างงกหน่อยเลย
ใครงก